Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมช่าง Mai mobilelife ภูเก็ตนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้าตัว Spender นะครับ TC11HW นะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับ เป็นวิทยุสื่อสารใส่ซิมนะครับผม หรือว่า Spender Network นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับผมก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็นซองหนังนะครับผม ซองหนังตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ชุดไมค์หูฟังนะครับผม ตัวนี้นะครับ แบบเกี่ยวหูนะครับผมแบบเกี่ยวหูนะครับ เสร็จแล้วก็คลิปหลังนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นไขควงนะครับผม ไว้ขันด้านหลังเครื่องเพื่อที่จะใส่ซิมการ์ดนะครับ นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ USB Type C นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้ครับผม แล้วก็แท่นชาร์จนะครับผม แท่นชาร์จหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สายคล้องมือครับผม แล้วก็เสาอากาศนะครับ เป็น 4G นะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นขั้ว SMA นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องมาดูแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม ตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะมากๆเลยนะครับ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องหน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม ด้านข้างนี้ก็จะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็ใส่ไมค์หูฟังนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม PTT นะครับผม นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม รูปทรงสวยงามนะครับ สวยงามครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ